สวัสดีครับตัวเองนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะไปหาซื้อของของขวัญให้ พี่พายกับน้องเบนนะครับ จริงๆผ่านวันเกิดพี่พายมาแล้วแต่ว่าเราจะให้ย้อนหลังทีเดียว เดี๋ยวไปเดินดู แล้วก็ตอนเย็นเราจะมีไปไปหาแก๊งเพื่อนๆตอนมัธยมด้วยนะครับ ก็ มาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหน ไปครับ ตอนนี้อยู่ที่ในห้างแล้วนะครับ เรามากินข้าวกันก่อน มากินเนื้อ ซึ่ง เราจะมาเมาส์เพื่อนๆในวงให้ฟังกันครับ เริ่มจากคนแรก พี่แซม พี่แซม พี่แซมจะเป็นคนที่ พี่แซมเป็นคนที่ perfectionist นะครับ ซึ่งเขาก็จะ perfect จน จนตัวแข็งนะครับ แซวเล่นครับ พี่แซมเป็นคนจริงจัง แล้วก็แต่ว่าบางบางทีจริงจังเกินจนแบบว่าเครียด ส่วนพี่เลออนเป็นคนติดเล่น แต่ว่าจริงจังตลอดเวลา แต่ไม่ไม่ทำให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองจริงจัง ก็จะแบบเล่นตลอดเวลา แต่ก็จริงจังและน่ารักดี ส่วนพี่พาย พี่พายคนนี้เป็นคนชิลมาก น่าจะชิลสุดแล้วมั้ง ถ้าไม่นับ ถ้าไม่นับน้องเบนที่ที่เล่นไปเรื่อย พี่พายน่าจะชิลสุดแหละ คุยได้ทุกเรื่อง จริงทุกคนคุยได้ทุกเรื่อง แล้วก็ก็คุยสนุกครับ ส่วนพี่พีเป็นคนที่คอยแบบว่าคอยดูเพื่อนๆแบบแบบห่างๆหมายถึงว่าดูแต่ว่าไม่พูดแต่ว่าเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ย เป็นคนละเอียดอ่อน ส่วนคนสุดท้ายน้องใหม่ของเราน้องเบน น้องเบนเป็นคนจริงตอนแรกน้องเบนเงียบมาก ไม่กล้าคุยกับใคร แล้วก็แบบถามคำตอบคำอะไรอย่างงี้แต่ว่าช่วงนี้พอเริ่มสนิทกันน้องเบนเริ่มเริ่มพูดไปเรื่อย ใครพูดอะไรมาแล้วก็พูดกลับพูดกลับแบบไม่มีความหมายด้วย แบบว่าพูดไม่รู้เรื่องครับ แต่ว่าทุกคนน่ารักหมด แล้วก็รู้กันแค่นี้ว่าเตอร์มาเมาเพราะว่าคนอื่นน่าจะไม่ได้เมาเตอร์เพราะว่าเตอร์ไม่น่ามีเรื่องอะไรให้เมา เดี๋ยวรอกินข้าวครับแล้วก็หาของขวัญ ให้ทั้งสองคน เมนูแรกนะครับ เนื้อทอดกระเทียมพริกไทย ยินดีต้อนรับสู่อาหารจานใหม่ เนื้อจิ้มแจ่ว เนื้อตุ๋น โอ้ ต้มแซ่บ เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่า ของขวัญที่เราได้จะเป็นอะไร ไว้เดี๋ยวรอดู นี่คือของพี่พายครับหนึ่งตัวที่เล็งไว้ It's not that bad though. น่าจะได้สำหรับพี่พาย เราดูของเบนครับ นี่ของน้องเบน แต่ว่ากลัวน้องเบนไม่ใส่เพราะมันใหญ่เกิน เดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่ลองหยิบใส่ S มาครับแต่ว่าดีกว่าเยอะเลย น้องน่าจะใส่ มากกว่า ตัน ว่าจะชอบกันนะจ๊ะ สวัสดีครับ เรามาเจอเพื่อนๆ เอกฟิล์มตอนมัธยมกัน ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเราเราอยู่ในพื้นที่ที่แบบคึกคืนมาก เพราะว่ารถรถแล่นไปมา รถนี่เยอะ รถนี่เยอะมาก แต่ทันใดนั้นเลยเลยเลยหลงอยู่ในป่า หลงอยู่ในป่าเงียบเงียบกริบเลย เงียบกริบเลย มีมีเสียงกบมาสองตัว
เกโรเกโร เกโรเกโร
สักพักเราเดินไปแบบว่าที่ที่ทะเล ฟังแล้วสดชื่นสบาย
ซื่อสัตย์
อ่าขอเชิญพบกับเพื่อนๆเอกฟิล์มครับผม ซึ่งวันนี้เรามานั่งกินข้าวกันเฉยๆครับ ไม่ได้เจอกันนาน いただきましたありがとうございましたเย้ สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
เราเป็นเราปิดเรามานั่งคุยกันแบบชิวๆแบบเป็นเรื่องจริงจัง ครั้งแรกที่เราเจอกันตอนมัธยมเป็นไง
เราต้องบอกก่อนว่าเราเจอกันที่ไหนออนไลน์ป่ะ
เออเหมือนเราเริ่มเล่นเกม จริง ๆ เราเริ่มเข้าดิสแหละจำได้ว่าครั้งแรกที่เราแบบเข้าเข้าคุยกันในออนไลน์คือแบบไม่มีใครพูดเลย
อืม
คือเข้ามาทุกคนปิดไมค์กันหมด
ไม่แต่ว่าเตอร์พูดคนแรก
ใช่เหรอจริงเหรอพอเหมือนแบบพอเรารู้สึกว่าเออเราเราคุยกันในออนไลน์แล้วมันแบบ มันรู้สึกสนิทในระดับหนึ่งแหละ
อืม
มันเลยแบบว่า ก็เลยรั่วได้อะยิ่งแบบยิ่งวันนั้นมันคือออกกองอ่ะก็ทำให้ทุกคนสนิทขึ้นใช่ปะ
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้เก่งอะไร
อืมแต่เตอร์ดูแบบดูมีพัฒนาการมากสุดอะตั้งแต่ม สี่อะดูแบบ
ตั้งแต่มสี่
อืม
แต่นิดเดียว
จริงๆทุกคนมันเปลี่ยนแหละหมายถึงว่าทั้งแบบ
อืม
นิสัยด้วย
เออ
ก็โตขึ้นหลายๆอย่าง
ใช่ ทุกคนนิ่งขึ้น
เออเออใช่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 
เอาจริงๆมันแบบ
เติมนิ่งสุด
อืม
จริงเหรอ
อืมตัวมานิ่งสุดมึงลอง
ก็ตอนแรกดีสุดเลยอะ
ตอนแรกเตอร์แบบ ตอนนี้ก็แบบ
เออ มา
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
ไอจิตจุเจ
สำหรับวันนี้
ว่าไงเตอร์ เยอะเยอะ Let's go ติวเตอร์อ่ะฮะ Yeah
วันนี้
Yo one two three let's go.
Yeah, I just wanna say thank you for watching. For today, I'ma go home on my bin. Yeah, you know what I'm saying.
Yeah.
I just wanna be your love, my baby.
Yeah.
แต่ว่าเราเจอกันพรุ่งนี้วันที่เรามีให้ของทางน้องเบนแล้วก็พี่พายนะครับไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วันที่สามน่าจะวันสุดท้ายของ vlog เตอร์นะครับ ก็ของอยู่ในนี้แล้วด้วย แล้วก็ไว้เจอกันครับ นะครับ finish look วันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอแต่งหน้าทำผมเสร็จทุกคนแล้วก็จะให้ของขวัญวันเกิดพี่พาย นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog ของจูจ้านะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีที่ฝนตกตลอดเวลาครับผม
ใช่ อันนี้ อันนี้ของขวัญวันเกิดพี่พาย
โอ้
ใช่
น่าสนใจจริงๆเลย
เดี๋ยวรอพี่พายแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราน่าจะให้บนรถครับ ก่อนอื่นนะครับ Happy Birthday ย้อนหลัง
อุ้ยนี่สามารถแกะได้เลยไหมครับ
แกะได้เลย
เอาแบบว่าแกะดีๆหรือว่า
แกะโชว์เลยแกะโชว์
อ่ะไหนลองแกะดีก่อน
แกะดีครับ
อ่ะถ้าแกะไม่ดี
โอ้นี่นะครับทุกคน
เหมาะนะเหมาะนะ
ใช่แต่ใส่แล้วเป็นพี่พายเพราะเต้นลองหมดละ
ขอบคุณครับนี่มีอะไรเยอะ
ยังไงล่ะ
Challenge พิเศษวันนี้ใช่คือใครทำเสียงก่อนแพ้ เริ่มตอนนี้เลย
เฮ้ย แพ้แล้วนะ ใครทำเสียงก่อนแพ้ไง
ไม่ไรเราแพ้แล้ว
แพ้ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกก็ให้เขาชนะไปคนเดียว ให้ชนะไปคนชนะไปเลยชนะไปเลยที่หนึ่งที่หนึ่ง
เริ่มเริ่ม
ที่หนึ่งคนเดียวไปเลย
เริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Reset
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ดู vlog ของเตอร์นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกัน แล้วก็ เนื้อหาต่อไปอยากให้ทุกคนรอติดตามใน MCHOICE TRAINEE Road to Debut นะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกับทั้งรายการแล้วก็สนุกกับ vlog ของเตอร์นะครับวันนี้ไปก่อนครับผม เจอกันครับ